สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราครอบครัวบีน่าหรือ Vebena และตอนนี้เราก็อยู่กับพวกเราชาว PES นะครับหรือว่าชาว eFootball นะครับวันนี้เราก็จะพาไปทำความรู้จักเกมครับให้เราเล่นแล้วก็เราได้เปรียบในเรื่องของการแบบ การตั้งทีมต่างๆหรือว่าการแบบ การเล่นให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้อะเราแบบถ้าเขาเล่นมายังไงถ้าเขาเอาแผนมายังไงเราก็จะได้แบบ แก้แผนกลับถ้าใครที่แบบ เล่นแผนได้เลยแผนก็ อาจจะได้เปรียบหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็ถ้าเราเห็นว่าเขาเล่นแผนนี้เราก็ไปแก้แผนอีกแผนหนึ่งเล่นต้านเขา เขาก็จะเล่นกับเรา เขาก็จะเล่นกับเราเคยได้ครับ ถ้าเขาเล่นนี้เราก็แบบเราก็ อาจจะได้เปรียบนิดนึงครับแบบยกเว้นอย่างเช่นแบบตัวเนี้ยนะครับ โดยอย่างแรกนะที่เราจะเอามาก็คือตัว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน เปลี่ยนแป๊บนึงครับ ได้ละ เปลี่ยนโค้ชเป็นคนอีกคนคนนี้ ครับเป็นคนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ดูนะครับเมื่อกี้เราก็ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวให้ดูตัวไหนเล่นใส่นี่เข้าไปก่อน อย่างแรกคือเอาตัวนี้เข้าไปเพราะว่ามันเล่นได้หลายตำแหน่งใช่ไหมครับ เราจะมุ่งโดยตัวที่มันเล่นได้หลายตำแหน่งไอตัวที่มันเล่นได้แบบเยอะๆเนี่ยหลายตำแหน่งเยอะๆเนี่ยควรเอามานะครับเพราะว่าเราจะได้แก้เกมได้เราตัวไหนไม่ฟิตเราก็จะได้ลงฐานได้แก้ เราจะได้แก้เกมทันครับแบบ เราก็จะได้เปรียบนิดนึงถ้าเราก็ต้องไปฝึกเล่นแผนให้เยอะๆนะ ไม่ใช่ว่าเราชอบแผนนี้แล้วก็เล่นแต่แผนนี้มันไม่ได้ถ้าเราเจอคนที่แบบ เล่นแผนแก้แผนเป็นแบบเนี้ยเขาก็เล่นแผนแก้แผนเจอเราเล่นแผนยังไงเขาแก้กลับแบบเนี้ย เราก็ต้องไปแก้แผนกับ เราถ้าเราเล่นไม่เป็นเราก็ต้องแก้แผนกลับนะครับ ถ้าเราเล่นสู้เขาไม่ไหวโดยเฉพาะตัวเนี้ย เจ้ามาเซโลเนี่ยเขาจะเล่นได้2ตำแหน่งครับ ก็คือแบ็กซ้ายแบ็กขวา ส่วนไอตัวที่ผมบอกดี อาราบามันคือเล่นได้2ตำแหน่งก็คือ เซนเตอร์แบ็กกับ แบ็กซ้ายมันก็เล่นได้2ตำแหน่งผมก็เลยจะเอามานะครับเอามาแบบ ถ้าแบบ เดวี่มันไม่ฟิตแล้วก็อาราบาลง ถ้าอาราบาไม่ฟิตก็ไม่เป็นไรแล้วก็เซนเตอร์แบ็กลงตัวอื่นแล้วถ้าได้เจมแบ็กขวาเราไม่ฟิตแล้วก็เอา เจ้าคาเซโลมาเราจะได้แบบ เราก็จะได้เล่น มันเล่นได้หลายตำแหน่งอะเราก็เลยอยากเอามา แค่จะมาไอ้นี่เราไม่ได้มาสอนหรอกเราแค่มาแนะนำเรามา เรียกว่าอะไรดีอะเราแค่มา แชร์ความรู้ของเราครับ คือเราจะได้ เล่น เราก็จะเอาตัวเราจะเอาประสบการณ์ที่เราเล่นมา แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเราก็เล่นมาหลายปีอยู่นะครับตั้งแต่ มันเป็นเขาเรียกว่าเอ PES นะแต่ยังไม่ได้เรียกว่า eFootball นะ ดูแบบเทียมนะผมไม่รู้นะแต่ว่าตั้งแต่มันมีไอคอนแล้วก็พวกตำนานอะผมเล่นตั้งแต่ประมาณ2000แล้วผมจำไม่ได้นะแต่ประมาณตอนนี้ปีประมาณ3 ปี2 ปีกว่าผมเล่นได้2 ปีกว่า อย่างเดี๋ยวผมจะเอามานะครับคือตัว อย่างเช่นแบบไอเนี่ยอีกตัวหนึ่งอะเรียกว่านะ คนขวาของไอ้มาแล้วไอ้เดอะบอยอะมันเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ยผมจำโอ้จำชื่อไม่ได้ ผมว่า เบอร์โดซิวา 2 3 1 แต่ M R M เรียกว่า อันนี้ R สาม เรียกว่าเดอะบอย เดบอยมันเล่นได้หลายตำแหน่ง CM FF แล้วก็ตัว ไอ้ เราเรียกผิดมันคือเจ้าโจฟิลิกมันคือชื่อว่าโจฟิลิกไม่รู้เรียกถูกหรอแต่ผมเรียกว่าโจฟิลิก ตอนไอ้ร่างนี้มันก็เป็นร่างตอนนี้มันอยู่นะแต่นี้เราเปลี่ยนเป็น5 4 3 1 2เราเปลี่ยนให้ดูนะเพราะว่าเรา เห็นไหมไอ้พาเมอร์มันก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะ เห็นไหม ถ้าไอ้กลางรับมันไอ้กลางรับไอ้นี่มันเล่นไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนกลางรับนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้ตัวเนี้ย ดูดีแบบ มาคามาวิก้ามันก็เล่นได้ไอ้กองรับกลางรับมันก็เล่นได้กลางรุกมันก็เล่นได้ เนี่ยเราให้ดูอ่ะเราจะเปลี่ยนแผนไหนมันก็ พอเล่นได้หมดเลยอ่ะเพราะว่าเรา เอาตัวแบบไหนตัวแบบที่เราบอกอะที่มันเล่นได้เลย สองสามอย่างน้อยก็สามสองตำแหน่งสามตำแหน่งอะ แล้วเราแบบกองกลางก็แบ็คก็ แบ็คซ้ายแบ็คขวาแล้วก็ตัวที่มันเล่นได้หลายตำแหน่งนะเนี่ยแบบ เบอร์นาร์โดซิลวามันก็เล่นได้ละกลางรุกเนี่ย พาเมอร์มันก็เล่นได้ละ RWS เนี่ย แต่โรดี้มันเล่นกลางรุก ได้มันเล่นได้กองกลาง LMF แบบ เนย์มาร์ก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะตัวเนี้ย เนย์มาร์แล้วก็ไอเนี่ยเอ็มบัปเป้ประธานเป้เนี่ยประธานเป้มันก็เล่นได้ AMF มันก็เล่นได้ LFM LWF มันก็เล่นได้ RLWF มันก็เล่นได้โอ้โหมันเล่นได้หลายตำแหน่งอะถ้าเราพูดนี่ เนี่ยเราสลับกันเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ไอ้ DMM ก็เล่นได้เล่น AMF มันก็เล่นได้ MDM ก็เล่นได้หลายตำแหน่งอะเนี่ยเห็นไหมเราไม่ขาดตัวเนี่ยอาราบามันก็มาแทนในเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดีเจมก็ไปแทนจอคาเซโลจอคาเซโลก็มาแทนนี่เพราะมันก็เล่นได้หลายตำแหน่ง เนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนไปนู่นน่ะกองกลางเอาไม่ใช่ที่แบ็คมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ เพราะเราเอามาไล่ตัวอยู่ เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น แผ่นเนี่ยเห็นไหม มันก็ได้อะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเลยแค่เปลี่ยนแค่นี้ เราก็เปลี่ยนให้ดูสองสามแผ่นเลยนะเนี่ย ตัวเดิมเลยเนี่ย เออคามาวิงกา เนี่ย เดอะบอยก็ลงมาคามาวิงกาก็ลงมา เนี่ยก่อนนั้นก็ลงมา เปลี่ยนไปเนี่ยเห็นไหมยังได้หมดอ่ะ เราก็ไม่ต้อง ถ้าเราอยู่ในเกมเราก็จะออกมาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไม่ได้นะเราอาจจะมาเราเปลี่ยนได้แค่ตัวสำรองแล้วก็เอาตัวสำรองที่มันเล่นได้ไล่ตำแหน่งมาเนี่ยเห็นไหม แค่เราเปลี่ยนเนี่ยแค่เราเปลี่ยนเป็นไอ้ ดอกบา ดอกบาออกแค่นี้เนี่ยไม่ยากเลย แค่เนี้ย เนี่ยเราเอารูดี้มาใส่ นี้ก็ได้ แล้วก็เอาแรมพาร์ดลงเนี่ย แรมพาร์ดมันก็เล่นได้นะ แรมพาร์ดมันก็เล่น AMF ได้เนี่ยสองตัวนี้ก็สลับกันได้เนี่ย เห็นไหมแต่ตัวสองตัวก็สลับไม่ได้แล้วก็ต้องสลับกันเนี่ยอันนี้เห็นไหมสองคนนี้ก็สลับกันเนี่ย แล้วก็เราก็เปลี่ยนให้ดูไล่ตำแหน่งนั่นเนี่ย เอาตัวไหนอีกอะเอาเนี่ย ลงแผ่นนี้ก็เนี่ย 4 3 4 3 2 1เนี่ย ดูกันดูกัน อันนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับผมแค่มาแนะนำหรือว่าแค่มาแบบ ให้แชร์ความรู้ที่ผมมีหรือว่าแชร์ไม่ใช่แชร์ความรู้ดิแชร์ การ แชร์อะไรแชร์การเล่นมานาน ไม่ได้การเล่นมานานก็แชร์ไอ้ที่เราเล่นมาเนี่ย ให้เพื่อนๆมาได้รู้จักแล้ว เพื่อใครอยากใช้วิธีแบบผมเนี่ยเห็นไหมเล่นเนี่ยเราก็ต้องดูตำแหน่งเล่นได้กี่ตำแหน่งเราก็ไปดูแล้วก็มาส่งมาใส่ เนี่ยมันก็เล่นได้หลายตำแหน่ง CMF มันก็เล่นได้เนี่ยไอตัว อะไรนะ จูด เบลลิงแฮมมันก็เล่นได้ AMF มันก็เล่นได้ CMF มันก็เล่นได้ อย่างน้อยก็สองตำแหน่งแล้ววะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ไอ้สองคนนี้ก็สลับกันได้นะ เนี่ย จูดกับบอยเนี่ย เราต้องสลับไอ้สองคนนี้นะ เห็นไหม เราก็ไม่รู้จะเอาแผนไหนละ เราเล่นได้หลายแผนอะ เอาง่ายๆ เล่น PES ยังไง